พูดปุ๊บ
4 2
2437
นั่น
บังเอิญบังเอิญ
นั่นไปดูเด้อ
ทำไมตรง
นั่น
เอาไปดูเด้อ
ขอปุ๊บได้ปั๊บเลย
เออขอปุ๊บได้ปั๊บ
มองหาอะไรก็ไม่เจอมองเห็นนู้น้อะไรไกลๆหน่อย
โอ ย
เอาไปดู
อายุวันโน สุขัง พลังอายุ
น้ำ
มากรวดน้ำพอดีก็หันเหลือบมาเห็นพอดีเอ้าทำไมตรง437ก็สวยอยู่นะ7
ยายใจดีให้อะไรนะ
ก็มี73ด้วยครับ
โอ้โหแม่แอบอกเม็ดเดียวด้วย
มี 437 สวยครับ
ไม่ต้องรู้ที่มาด้วย
สวยสวยครับ
เอาไม่แน่เด้อ
สวย
สีเขียวสีเทพอัสดินด้วย ขอปุ๊บได้ปั๊บ
เพราะว่าไอ้ปู่ฤาษีเมื่อกี้นี่
เฮ้ย โอ้ย
เอ้าแล้วนี่อีก
ไหนขอปุ๊บได้ปั๊บ
ป้าเนี่ย
นั่น
แม่แอ
ตัวเลขมี2 4 3 7ตรงกับเลขแม่แอ้ไหม
42ไปแล้วออกไปแล้ว
ได้
4 2 2 4ออกไปแล้วเหลืออะไรครับ
เดี๋ยวอาจจะมาอีกดูดิ
437
เอา
37
เหลือ3 7 4 3 3
มันบังเอิญจริงๆนะแม่
เมื่อกี้ไหว้เมื่อกี้นะ
2อ้าวเหลืออะไรบ้างเอา 3เอา 3 ไปวิน
อยู่ข้างหลังปู่ฤาษีนารอด
พอดี มามันลางๆอะอะไรนี่
นั่นพศ
59เหรอ
59ตัวนี้เอ้าขนลุกสู้เลยครับ
59 นั่น 59ชื่ออุดร
095 13อะไรนี่
13 เดือน 9
อืม
959เอาข้างหลังปู่ฤาษีนารอดด้วยนะนี่
959
9559ง่ายๆเลย
อืมมีแค่สองตัวเองเนาะ
นี่ 2ตัวครับ 959ฝากไว้เลยครับตัวนี้
มี9 5 9 ทำไมถึงต้องฝากตัวนี้
เอาสูตรยายใจดีคุณยายใจดีพอดีเลย
อืม
9559 959 995 5
สาธุสาธุ
ให้กับคุณยาย
หลวงตาบอกว่า
ใจดีและคุณยายชีนะ
งวดนี้คุณยายใจดีมาอีกเด้อ
แล้วก็แม่ชีมารับผลบุญนี้ครับ
คุณแม่ชีใจดีคุณแม่ศรีสะเกษขอให้แม่นๆอีกเด้อลูกหลานจะได้หมดหนี้หมดสินเนาะบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าและเหล่าสายบุญ SURINTV ได้ทำขอให้เป็นพลวัตปัจจัยเกื้อหนุนดวงวิญญาณทิพย์ทุกดวงจิตทุกรูปทุกนามให้ประสบพบสุขให้เพิ่มบุญเพิ่มพูนบารมีโชคลาภผลคุณทวีให้กับสายบุญ SURINTV ทุกท่านทุกคนโชคดีไม่มีที่สุดสาธุ
ให้กับท่าน
และวิญญาณทิพย์
และวิญญาณทิพย์
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
สิ้นกาลนานเท
สิ้นกาลิ
น
สา
วิญญาณทิพย์
มันมีจริงไหมวิญญาณทิพย์
วิญญาณทิพย์ก็เหมือนกับความคิดของเรานะที่เราแตะต้องไม่ได้จับไม่ได้แต่เรามีความรู้สึก
ครับ
นะนึกคิดเข้าใจว่ามันมีจริงเหมือนอย่างว่าพรุ่งนี้มีจริงไหม พรุ่งนี้ก็ต้องมีจริงแต่มันยังมาไม่ความรู้สึกเหล่านั้น มันเหมือนกับวิญญาณหรือความคิดของเรา ที่มันมีอยู่ในตัวในตนของทุกคน
อืม
อาตามวระบุญกรรมหนักเบาต่างกันเพราะฉะนั้นเรื่องบอกว่าวิญญาณทิพย์
อืม
ก็เหมือนกับฌานอีกชนิดหนึ่งนะเป็นฌานอีกชนิดหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะจับต้องหรือมองเห็นทางด้านวิทยาศาสตร์ได้ แต่มันมีความรู้สึกภายในว่า สิ่งเหล่านี้มันมีจริง มันเกิดขึ้นจริงแต่เราอธิบายไม่ถูกอธิบายไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เราจับต้องไม่ได้มันมีเหตุเฉพาะของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นบางครั้งเมื่อจิตของโยมมีความบริสุทธิ์ใจ นาฌานเหล่านั้นก็จะสามารถที่จะขยายให้ศรัทธาญาติโยมได้มองเห็นสิ่งต่างๆหรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่านิมิต ซึ่งนิมิตนั้นมีอยู่สามอย่าง ที่เราจะต้องเข้าใจว่าฌานกับนิมิตมีรูปร่างที่คล้ายคลึงกันมากนิมิตก็คือความฝัน ฌานก็คือความรู้ ฌานก็คือความรู้ที่เราได้ ศึกษามาแล้วก็พิจารณาตามแล้ว ไม่สามารถที่จะแยกแยะว่าสิ่งนี้มันเป็นจริงหรือไม่จริงเพราะฉะนั้น นิมิตมีอยู่3ประการ ธาตุนิมิตก็คือ นิมิตอันเกิดจากอาหารที่เรารับประทานอาหารเรียกว่าธาตุนิมิต ทีนี้ก็อุกหนิมิต ก็คือ นิมิตที่เห็นตามความเป็นจริง คือเรานอนฝันไปปั๊บนี่เหมือนกับว่ามีเทวดามาบอกว่าสิ่งตรงนั้นมันเป็นตรงนี้สิ่งตรงนี้มันเป็นตรงนั้นพอเราไปสังเกตดูไปพิจารณาดูก็จะเห็นไปตามความเป็นจริงเช่นนั้นจริง และอีกสุดท้ายก็คือเทพนิมิตก็คือเทวดามาดลใจให้เรา ได้รู้เหตุล่วงหน้าก่อน7 วัน รู้เหตุล่วงหน้าจะเป็นเหตุดีก็ตามเหตุร้ายก็ตาม ภายใน7 วันเนี่ยมันจะต้องเกิดเหตุนั้นเหตุนี้ก็เรียกว่า เทพนิมิตให้เราได้เข้าใจเพราะฉะนั้น วิญญาณทิพย์ก็คือวิญญาณที่ยังล่องลอยอยู่แต่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นอยู่รอบตัวเราเหมือนเทวดาศรัทธาญาติโยมก็คงจะรู้ว่าเทวดามีจริงไหม ในความรู้สึกของโยมว่ามันมีจริงแต่โยมเคยเห็นเทวดาไหม นี่เช่นเดียวกันโยมฌานหรือว่า ฌาน ทิพย์หรือว่า วิญญาณทิพย์ก็เช่นเดียวกัน ในวันข้างหน้าเรายังอาจจะยังไม่รู้เมื่อเราศึกษาหาความรู้หรือว่าเรามีการปฏิบัติเข้าถึงจุดนั้นทุกคนก็จะได้รับรู้โดยอัตโนมัตินะเพราะว่าธรรมเหล่านี้ไม่สามารถที่จะไปบอกกับใครได้ แนะกับใครได้แต่แปลว่าเป็นการชี้แนวทางให้ ศรัทธาญาติโยมได้รู้ได้ดำเนินตามเพื่อที่จะได้ปฏิบัติให้ถึงจุดนั้นเมื่อศรัทธาญาติโยมปฏิบัติไปถึงจุดนั้นแล้ว โยมก็จะรู้ด้วยตัวของโยมเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้น วิญญาณทิพย์ฌานทิพย์แล้วก็เทพนิมิตทั้งสามประการนี้ก็ล้วนแต่อยู่ในสมมุติ ฐานของ ธรรม ที่จะให้ศรัทธาญาติโยมได้นำไปประพฤติปฏิบัติลองไปพิจารณาดูดังพระพุทธเจ้าทรงบอกเอาไว้ว่าการที่เรา อาจจะสมมุติอะไรไว้ก็แล้วแต่มันต้องมีการอนุโลมและก็ปฏิโลม อย่างเช่นอากรรมฐานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มอบให้กับอุปัชฌาย์ว่าเกสาโลมานักขาทันตาตโจ อันนี้เขาเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมก็ ทันตาตโจนักขา โลมาเกสา เป็นการย้อนกลับไปกลับมาธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ให้ศรัทธาญาติโยมนำธรรมเหล่านี้ไปพิจารณาปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วย่อมจะเห็นผล เมื่อเห็นผลแล้วสิ่งเหล่านั้นก็จะตอบแทนกับศรัทธาญาติโยมให้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขภละตามสติตามปัญญาที่ศรัทธาญาติโยมควรปฏิบัติได้ในขณะนั้นก็ขอเจริญพ
สาธุ
ร
ผมที่เราเจอที่ร้านทองอ่ะหมวดมิ เขาขอเขาศรัทธาในปู่ฤาษีนารอดมากแล้วเขาอธิษฐานขอพร ข้าพเจ้าจะอยู่ในศีลในธรรมจะรักษาศีลห้าจะทำบุญทำทานจะ นั่งสมาธิวันหนึ่งเขาก็นั่งสมาธิประมาณ30นาทีเขาก็แผ่บุญกุศลให้เทวดาประจำตัวเองเผื่อแผ่ให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเขาทำมาอยู่ประมาณ6เดือน แบบนี้ตลอดต่อเนื่องแล้วฝันของเขากลายเป็นจริงเลขเปลี่ยนชีวิตเขาซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่1 30 ล้านครับ นะด้วยการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้เนี่ยปู่ฤาษี
ขอ
ขอขอบคุณคณะสายบุญ SURINTV ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการถวายน้ำ ดื่มน้ำปานะแล้วก็ถวายสังฆทานให้กับทางวัดบ้านตะโส สำหรับน้ำดื่มนั้นทางวัดบ้านตะโสเราก็ไม่มีแทงน้ำในการที่จะรองน้ำไว้ดื่มก็จำเป็นต้องอาศัยใบบุญจากศรัทธาญาติโยม ที่ รู้ที่เข้าใจก็ได้มาร่วม ถวาย น้ำดื่มน้ำปานะที่วัดบ้านตะโสมาเป็นประจำ เวลาหมดปั๊บเนี่ยก็แจ้งไปทางสายบุญ
SURINTV
SURINTV ของเราก็ได้ นำน้ำดื่มน้ำ ฉันมาถวายแด่วัดบ้านตะโสก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่นำ คณะ มาร่วมในการบริจาคสังฆทานพร้อมกับน้ำดื่มแล้วก็น้ำปานะในวันนี้ก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินะ บุญใดประการใดที่ศรัทธาญาติโยมปรารถนาก็ขอให้ได้พบสิ่งเหล่านั้นโดยเร็วพลันเทินก็ขอเจริญพ
สาธุ
ร
ทำบุญให้คุณยายแล้วเด้อ
ทำบุญให้กับคุณยายได้อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณยาย
คุณแม่ชีแล้ว ทำบุญให้คุณแม่ชีแล้วทำบุญให้คุณยายใจดีแล้ว
ตอนนี้วันนี้ก็มาถึงแล้ว
คืนนี้ใครอยากมีโชคมีลาภก็จุดธูปหนึ่งดอกเด้อ ให้คุณยายไปเข้าฝันหรือรอคุณยายเข้าฝันบอกคุณแม่ศรีสะเกษคุณยายมาบอกช่างตูนเดี๋ยวรอว่างวดนี้จะมาอีกไหมรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ได้
ต้องมา
ต้องมาเนาะก็ทำบุญครับคณะสายบุญ SURINTV ร่วมกับ สมาคมอัสดินนะฮะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการถวายสังฆทานปัจจัยไทยธรรม กับพระสงฆ์นะจำนวน10รูปนะอาหารทิพย์ น้ำดื่มจำนวน200โหล31นะแล้วก็31ออกจริงๆนะแล้วก็องค์เทพอัสดินหลวงพ่อชุบอาจารย์เลขสร้างบุญองค์ดำใหญ่คุณยายสุธีทับทิมเพชรนะคุณยายใจดีจากสูตรคำนวณของช่างตูนที่ให้04แล้วก็04ออกตรงๆนะแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะครับให้กับเหล่าวิญญาณทิพย์ทุกรูปทุกนามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านทุกคนให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ขอให้มีความสุขตลอดกาลสา
ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานเหล่านี้
สังฆทานเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
สังฆทานเหล่านี้
สังฆทานเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่ชี
ส่วนกุศลให้แม่ชี
ซึ่งแม่ชีท่านมาสื่อ
ท่านแม่ชีให้มาสื่อ
กับคุณแม่สมจิต
กับคุณแม่สมจิต
คุณแม่ศรีสะเกษ
คุณแม่ศรีสะเกษ
ให้โชค 31 องค์เทพอัสดิน
ให้โชค 31 องค์เทพอัศดิน
หลวงพ่อชุบ
หลวงพ่อชู
เลขสร้างบุญ
เลขสร้างบุญ
องค์ดำใหญ่
องค์ดำใหญ่
คุณยายสุธี
คุณยายสุธี
ทับทิมเพชร
ทับทิมเพชร
คุณยายใจดี
คุณยายใจดี
ที่สอนสูตร
ที่สอนสูตร
ให้กับช่างตูน
ให้กับช่างตูน
และวิญญาณทิพย์
และวิญญาณทิพย์
ทุกรูปทุกนาม สิ้นกาลนานเทอญ ทำทั้งหมด พระสงฆ์10 รูปนะถวายสังฆทานถวายปัจจัยไทยธรรม นะอาจารย์ครับ อ่ะรูปเจ้า
วันติอายุวันโนสุขัง อายุวันทโกธนวัตโกสิริวัตโกยะ
พุทธังภควันตังอภิวาเท
พุทธานุภาเวนัสทธาสุ
ไว้อยู่ครับ ผลไม้ทิพย์ผลไม้มงคล9 อย่าง
สองถาด
นะผึ้งมาตอมเลยโอ้ ผึ้งมาตอม เอาขนมจีนไปแจกชาวบ้านด้วยนะแล้วก็
เนี่ย ของหวาน
ขนมหวานไปแจกชาวบ้านด้วย
ทำบุญแล้วก็ทำทาน
นะ ได้ทำบุญทำทานในวันเดียวกันเนาะไป
มีขนมจีนนะคะ ไปเป็นโรงทานให้ชาวบ้านด้วย สังฆทานเต็มคันรถนะคะ เตรียมออกเดินทางค่ะ